พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าแม้ว่าชีวิตของเราบางทีพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานและมีน้ำพระทัยสำหรับบางคนที่จะให้มีฐานะหน้าที่การงานดีขึ้นดีขึ้นอย่างมากมาย แต่บางคนพระเจ้าก็ให้ดีขึ้นดีขึ้นช้าหน่อยนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามที่สำคัญที่สุดเราได้ชีวิตนิรันดร์อาเมนไหมพี่น้องพี่น้องเราขอบคุณพระเจ้าในวันนี้เราจะมา ในการฟังคำเทศนาด้วยกันในช่วงสุดท้ายนี้นะครับขอเชิญพี่น้องได้ยืนขึ้นนะครับวันนี้จะเทศนาในบทที่23ทั้งบทเลยนะฮะแต่เพื่อประหยัดเวลาจะอ่านพระคัมภีร์เฉพาะกิจการบทที่23ข้อ1ถึง5ผมจะนำอ่านแล้วพี่น้องอ่านสลับด้วยเสียงดังฟังชัดด้วยกันนะครับอาเมนนะฮะ เปาโลจึงเพ่งดูบรรดาสมาชิกสภาแล้วกล่าวว่าพี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าประพฤติเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าด้วยมโนธรรมที่ดีตราบจนถึงทุกวันนี้
อานาเนียผู้เป็นมหาปุโรหิตจึงสั่งคนที่ยืนอยู่ใกล้ให้ตบปากเปาโล
เปาโลจึงกล่าวกับท่านว่าพระเจ้าจะทรงตบท่านผู้ที่เป็นผนังที่ฉาบด้วยปูนขาวท่านนั่งพิพากษาข้าตามธรรมบัญญัติและยังสั่งให้เขาตบข้าซึ่งเป็นการผิดธรรมบัญญัติหรือ
คนทั้งหลายที่ยืนอยู่ที่นั่นจึงกล่าวว่า เจ้ากล้าพูดจาดูหมิ่นมหาปุโรหิตของพระเจ้าหรือ
เปาโลจึงตอบว่าพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านเป็นมหาปุโรหิตเพราะมีคำเขียนไว้ว่าอย่าพูดหยาบช้าต่อผู้ปกครองพลเมืองในวันนี้เป็นตอนต่อ23จะขอตั้งชื่อพระคัมภีร์กิจการบทที่23ว่าพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและปกป้องดูแลเราเสมอพระเจ้าทรงสัตย์ซื่อและปกป้องดูแลเราเสมอเราจะเรียนรู้จากพระเจ้า จากเปาโลว่าพระเจ้าปกป้องดูแลเราได้2ประการจากชีวิตของอาจารย์เปาโลหนึ่งพระเจ้าจะประทานสติปัญญาพิเศษเมื่อสถานการณ์ลำบากคับขันกิจการบทที่23ข้อ6ถึง10พระเจ้าทรงนำอาจารย์เปาโลพอเริ่มต้นเปาโลก็ได้พูดบอกว่าเป็นไงครับข้าพเจ้านะบอกว่าข้าพเจ้าประพฤติเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าด้วยมโนธรรมที่ดีตราบมาจนถึงทุกวันนี้ปั๊บมหาปุโรหิตก็บอกให้ บอดี้การ์ดข้างๆบอกตบปากเปาโลพัวพอครับเปาโลกระเด็นมาอยู่ที่พื้นลุกขึ้นมาโอ๊ยจับปากโอ้โหโดนตบเพราะว่าทำไมครับอาจารย์เปาโลก็เลยบอกว่ารักษามโนธรรมที่ดีแล้วมันก็ไปทิ่มแทงใจของพวกซาดูสีใช่ไหมมหาปุโรหิต มหาปุโรหิตนี่ก็คืออานาเนียสนะครับไม่ใช่อันนัสที่อยู่ในยุคของพระเยซูคนละคนละนะครับเป็นคนที่แบบในประวัติศาสตร์นักประวัติศาสตร์เขียนว่าคอร์รัปชันมากเลยและใช้อำนาจมากนะครับก็ไม่พอใจพอเปาโลพูดถึงว่ามันใช้มโนธรรมมันดีต่างคนตบปากให้หยุดพูดนะครับพี่น้องครับมโนธรรมสำคัญมากเราจะต้องรักษาเอาไว้นะครับในชีวิตของเรานะครับเหมือนอาจารย์เปาโลนะครับมโนธรรมของพระเจ้านั้น จะเป็นเหมือนกระจกที่ใสสะอาดเมื่อเวลาดวงอาทิตย์ส่องมาก็จะเข้ามาในชีวิตของเราในห้องสว่างไปหมดนะครับแต่ถ้ามโนธรรมมีแต่ความบาปมีแต่ความกังวลความรักโลกก็จะเหมือนหน้าต่างที่มีฝุ่นมาเกาะใช่ไหมครับหนาขึ้นหนาขึ้นตามสภาพของความบาปถ้ามีมากขึ้นไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือไปรักโลกโลกนี้ก็เกาะกินที่หน้าต่างใช่ไหมครับแสงของพระเจ้าจะเข้ามาในชีวิตของเราเข้ามาในห้องที่จะมาจุดสว่างก็ทำไม่ได้เพราะว่าฝุ่นนั้นไปจับอยู่ที่หน้าต่างหนาตึกเลยนะพี่น้องครับนี่เป็นสิ่งที่สำคัญและอาจารย์เปาโลดำเนินชีวิตตามมโนธรรมเสมอกิจการบทที่24ข้อ16บอกว่าเพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงอุตส่าห์ประพฤติตามมโนธรรมที่ดีเสมอ ไม่ให้ผิดต่อพระเจ้าและมนุษย์ พระคัมภีร์บอกไม่ใช่ต่อเฉพาะพระเจ้านะต่อมนุษย์ด้วยต่อหน้าคนทั้งหลายและลับหลังคนทั้งหลายแต่พระเจ้าก็ยังดูเราอยู่ใช่ไหมครับพระเจ้าก็ยังอยู่กับเราเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษามโนธรรมรักษายังไงครับต้องอ่านพระคัมภีร์พระคัมภีร์จะเป็น สิ่งที่จะพระเจ้าจะใช้มาขัดเกลาความบาปความรักโลกความอยากอยู่สบายการไม่อยากติดตามพระเจ้าการทำตามใจไปเรื่อยพระคัมภีร์จะมาแตะต้องเราสัมผัสเราพระวิญญาณก็จะมาพูดในเสียงของเรานะครับในใจของเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องตอบสนองมโนธรรมที่มาจากพระคัมภีร์และพระเจ้าจะนำพาชีวิตของเราให้เกิดผลในพระเจ้าแบบอาจารย์เปาโลพี่น้องครับบางครั้งพระเจ้าจะใช้เราไปประกาศในท่ามกลางอันตรายมัทธิวบทที่16บทที่10ข้อ16บอกว่านี่เนี่ยเราใช้ให้ท่านทั้งหลายไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางพวกหมาป่าฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงูและไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบอาเมนไหมพี่น้องนะครับพระเจ้าส่งเราออกไปต้องประกาศนะครับแต่เราไม่รู้หรอกคนไหนเนี่ยฟังข่าวประเสริฐอยู่แล้วจะมี การตอบสนองอย่างไรแต่เราจะต้องประกาศหนึ่งพระเจ้าจะประทานสติปัญญาพิเศษเมื่อเจอสถานการณ์ที่คับขันอาเมนไหมพี่น้องพระเจ้าจะอยู่กับเราสองพระเจ้าอยู่เคียงข้างเราและทรงปกป้องเราเสมอกิจการบทที่23ข้อ16ถึง22พี่น้องครับ พอทหารเอาเปาโลไปไว้ในป้อมอันโตเนียป้อมอันโตเนียก็ติดอยู่กับพระวิหารนะอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือมีบันไดขั้นอยู่ขึ้นไปหลายสิบก้าวใช่ไหมครับแต่ พวก ยิวก็ประชุมปรึกษากันมี40คนสัญญาตัวเองว่าจะฆ่าเปาโลให้ได้แล้วก็ออกอุบายไปพูดกับพวกผู้นำยิวบอกว่าไปเรียกตัวมาสอบสวนต่อที่สะพานซานเฮดรินใช่ไหมครับในวันต่อมาเขาบอกในระหว่างทางเอาเปาโลมาเนี่ย40คนเนี่ยจะฆ่าเปาโลให้ตายใช่ เพราะเขาคิดว่าทหารที่ส่งมาช่วยคุมเปาโลพามาที่สภาซานเฮดรินเนี่ยคงจะมีสัก 40-50 คนเท่านั้นเองพวกเขามากัน40กว่าคนก็สามารถต่อสู้ได้แล้วก็เข้าไปถึงตัวเปาโลได้ใช่ไหมครับ ปรากฏว่าพระเจ้าปกป้องเปาโลใช่ไหมครับเพราะว่าทำไมครับ พระเจ้าให้เด็กคนหนึ่งได้ยินเสียงการพูดจาวางแผนแล้วก็เด็กคนนี้ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เปาโลฟังเปาโลก็ส่งเด็กคนนี้หลานของตัวเองเนี่ยนะครับไปที่นายพันทหารเพื่อจะบอกว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพี่น้องครับตรงนี้พระเจ้าสอนอะไรเราครับมีสองสิ่งที่เราจะเรียนรู้จากสถานการณ์ตรงนี้ก็คือพระเจ้าจะหนุนใจเราจะนำเราต่อในแผนการของพระเจ้านะครับเปาโลได้รับการหนุนใจมากจากพระเจ้าพระเจ้ามาหนุนใจแล้วพระเจ้ามาบอกแผนการของพระเจ้าว่าจะต้องไปกรุงโรมเพราะฉะนั้นเปาโลไม่กลัวแล้วคราวนี้เปาโลพร้อมแล้วพี่น้องครับชีวิตเราพระเจ้าเรียกเรามารับใช้พระเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนะครับพาพี่น้องมาเชื่อพระเจ้าและเลี้ยงดูสร้างให้เติบโตในพระเจ้าพระเจ้าจะทำให้เราทำให้สำเร็จต่อมานะครับพระคัมภีร์จะทำให้ หนุนใจเราต่อมา 2.2 พระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเราทั้งหลายจากอันตรายนะครับพระคัมภีร์บอกว่าไงครับกิจการบทที่23ข้อ23ถึง24นายพันจึงเรียกนายร้อย2คนมาสั่งว่าจงจัดพลทหาร200ทหารม้า70และทหารหอก200ให้พร้อมในเวลา3 ทุ่มคืนวันนี้เพื่อจะไปเมืองซีซาริยาและจงจัดม้าให้เปาโลขี่และส่งเขาไปให้เฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมืองอย่างปลอดภัยฮาเลลูยาพระเจ้าปกป้องเปาโลใช่ไหมครับ วันต่อมาใช่ไหมครับพวกยิวคิดว่า นายพันเนี่ยจะอนุญาตให้เอาเปาโลมาสอบสวนต่อที่สภาใช่ไหมครับเขาก็ดักรอวันต่อมาแต่ปรากฏพระคัมภีร์บอกพระเจ้าให้นายพันเชื่อฟังหลานของเปาโลที่เป็นหลานหนุ่มเนี่ยแล้วก็ไปเล่าเรื่องถึงการลอบฆ่าเปาโลนายพันก็เลยได้รับการแตะต้องจากพระเจ้าก็เลยบอกวันนี้เปาโลย้ายเมืองเลยตอนนี้อยู่เยรูซาเล็มอยู่ติดอยู่ในป้อมอันโตเนียติดกับพระวิหารใช่ไหมครับเดินไปไม่กี่ร้อยเมตรถึงเลยนะครับย้ายเปาโล3 ทุ่มเอาทหาร 200 นายเดินไปกับเปาโลทหารม้า70ทหารถือหอกอีก200ออกไปตอน3 ทุ่มแล้วเข้าส่งเปาโลที่เมืองซีซาริยาไปส่งให้กับผู้ว่าราชการเมืองเฟลิกซ์ในคืนวันนี้ใช่ไหมครับพระเจ้าให้เปาโลออกไปอย่างรีบด่วนเลยนะโดยผู้ปกครองชาวโรมันนะครับแล้วก็พระเจ้าเข้าแทรกแซงแผนนี้แล้วก็ส่งเปาโลไปนะครับในที่สุดไปถึงซีซาริยาได้สำเร็จนะครับพวกนั้นก็เลยมาลุมดักฆ่าเปาโลไม่ได้ พี่น้องครับพระเจ้ารักเรารัก ดูแลเราปกป้องรักษาเรา บางทีเราอาจจะไม่ได้ถูกลอบทำร้ายแบบเปาโลในการประกาศข่าวประเสริฐบางทีเราดำเนินชีวิตนี้ยังมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตแต่อยากจะบอกว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราพระเจ้าจะดูแลเราพระเจ้าจะรักษาเราในทางของพระเจ้าเอาไว้อาเมนไหมพี่น้องนะครับเพราะนั้นไม่ตกใจเรารู้ว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเมื่อวานนี้วันนี้และสืบสืบไปตลอดไปพระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ